สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการติดตั้งเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น ที่วางมือถือในรถยนต์รุ่นเสียบช่อง CD ในรถยนต์นะครับ ติดตั้งกันยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ
เมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นส่วนนะครับ ก็คือชิ้นส่วนแรกเป็นตัวจับมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับ ชิ้นส่วนที่ 2 จะเป็นตัวที่ติดตั้งเข้ากับช่องเสียบ CD แล้วก็ชิ้นส่วนที่ 3 นะครับ จะเป็นตัวเสริมในตัวติดตั้งของช่องเสียบ CD นะครับ เพราะว่าในบางรุ่นเนี่ยมีช่องเสียบ CD ที่กว้างนะครับ บริเวณนี้ครับ ถ้ามันกว้างมากนะครับ เราจะมีตัวเสริมให้ 3 ขนาดนะครับ หรือบางรุ่นนะครับที่ผมเคยเจอลูกค้ามา ก็จะเป็นเล็กนิดเดียวเองนะครับ เล็กเท่ากับขนาดของแผ่น CD เลย ก็ไม่ต้องเสริมอะไรเลยครับ ใส่เข้าไปได้เลยอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นเริ่มต้นครับเราก็นำตัวเสริมนะครับ มาใส่ในด้านล่างนะครับ ใส่ที่ด้านล่างของตัวเสียบช่อง CD นะครับ เสร็จแล้วนะครับนำตัวเสียบช่อง CD กับตัวจับมือถือมาประกบติดกัน จะมีสี่เหลี่ยมมี 4 จุดนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ แล้วดันขึ้นจนดังแก๊ก ดันจนดังแกลกเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆครับ เราใส่ในช่อง CD นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะครับ จะสังเกตว่าด้านบนจะมีตัวกดล็อกนะครับ มันจะเป็นตัวกดและยันให้ช่อง CD กับตัวอุปกรณ์ติดกันแบบสนิทแนบแน่นนะครับ ไม่มีหลุดออกมาแน่นอนนะครับ เราก็กดนิ้วลงไปเลย แบบนี้นะครับ ก็ถือว่า ขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับการ ติดตั้งกับ ช่องเสียบ CD ของรถยนต์ของเรานะครับ วิธีการปรับขนาดนะครับ ในมือถือเนี่ยข้อดีของที่วางมือถือเสียบช่อง CD นี้รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น 096 ของ Kakudos นะครับ รุ่นนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งมือถือทุกรุ่นทุกขนาดตั้งแต่หน้าจอ 4.4 นิ้วจนถึง 11 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ หรือแท็บเล็ตนะครับที่มีความกว้างขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 10.5 นิ้วก็สามารถใส่ได้อย่างสบาย วิธีการติดตั้งง่ายๆครับ เรามีปุ่มด้านข้าง 2 ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มด้านข้าง 2 ปุ่มนี้คุณกดลงไปเลยครับ เมื่อกดปุ่มด้านข้าง 2 ปุ่มนะครับ เราจะสามารถยกตัว ขยายขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้เราจะขยายขึ้นมาได้นะครับ ถ้าจะเอาลงนะครับ ก็กดปุ่มแล้วกดลงก็ได้นะครับ กรณีที่เราเอามือถือใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วกดมันจะดังแก๊กๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการล็อกให้แน่นนะครับ และสามารถที่จะปรับซ้ายปรับขวาได้เลย แบบนี้นะครับ ปรับแนวตั้งแนวนอนได้ นะครับ แต่ถ้าแนะนำนะครับ ให้เรากดปุ่มแล้วกดดีกว่านะครับ เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของสปริงด้านหลังนะครับ เราใช้มือกดครับ มันก็จะเลื่อนได้โดยที่ไม่ต้องไปฝืนสปริงมันนะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยากนะครับ วัสดุอุปกรณ์ทนทานนะครับ ตัวผมเองใช้แล้วรู้สึกประทับใจมาก นะครับ รุ่นนี้เป็นวัสดุเกรด ABS นะครับ ไม่กรอบแตกง่าย เจอแดดร้อนจัดๆนะครับ ก็ไม่เป็นอันตราย แถมด้านล่างนี้นะครับ ยังมียางนุ่มๆ เอาไว้รองรับ นะครับ มีแผ่นยางนุ่มๆนะครับ ด้านหลังก็มีแผ่นยางนุ่มๆ เอาไว้รองรับการกระแทกระหว่างตัวอุปกรณ์กับโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตของเรา ซึ่งเป็นตัว safe มากครับ นุ่มๆแบบนี้นะครับ มียางนุ่มๆอยู่ เป็นยังไงบ้างครับกับที่วางมือถือเสียบช่อง CD รุ่นนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณซื้อตัวเดียวใช้คุ้มได้นานหลายปีเลยทีเดียวครับ ไม่ต้องซื้อกันบ่อยๆ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่อง CD เราก็ยังคงใช้ได้อย่างปกติครับ ผมจะลองเปิด ให้ฟังดูนะครับ CD ของเรา อันนี้นะครับเป็นปุ่มเลือก CD นะครับ แผ่น CD เราก็ยังสามารถใช้ได้ปกติ นี่นะครับ เมื่อเราติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่อง CD ของเราก็ยังคงใช้ได้อย่างปกติเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับ เกิดเราอยากจะต้องการเปลี่ยนแผ่น CD นะครับ เราก็ทำง่ายๆครับ แค่เรานะครับปลดล็อกด้านบน นะครับ แล้วก็ดึงอุปกรณ์ออกมาครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็จะสามารถนำแผ่น CD ออกมาจากเครื่องได้อย่างปกติ เนี่ยนะครับ นำออกมาได้อย่างปกติครับ แผ่น CD นะครับ ผมก็จะนำแผ่น CD นี้ติดตั้งกลับเข้าไปใหม่นะครับ แล้วเราก็นำอุปกรณ์ของเรานะครับ เสียบเข้าไปในช่อง CD ใหม่อีกครั้งได้เลยครับ หลังจากเสียบแล้วนะครับ เราก็กดล็อกอีกทีหนึ่ง แค่นี้ครับ ก็จะแน่นเอาดึงไม่ออกเลย CD ก็ยังคงเล่นอยู่อย่างปกตินะครับ